สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการแก้ YouTube ดำนะครับขึ้นอัปเดตนะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เราไม่ต้องไปกดอัปเดตครับให้เราทำการออกจากแอปก่อนนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็หาคำว่า จัดการแอปนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ YouTube สีดำตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราทำการกด ล้างข้อมูลนะครับผม เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับ YouTube ดำก็จะสามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับวิธีนี้นะครับมันไม่สามารถใช้งานได้ 100% นะครับเพราะว่า เมื่อเราทำการออกไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นอัปเดตอีกนะครับก็ให้เราทำการ ทำเหมือนเดิมนะครับซึ่งถ้าผมมีวิธีที่ ดีกว่านี้นะครับผมจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกๆคนนะครับผม